โอเคค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่วง
Recap อ่ะ <laughs> ไปคือตั้งแต่ช่วงแรกอ่ะเรารู้สึกว่า มันเป็นภาพที่รู้สึกว่าเหมือนแบบเฮ้ยอันนี้เป็นแดนเซอร์เหรอ
ใช่แบบว่ายืนปิดศิลปินอยู่อย่างงี้เปิดตัวออกมา
เออ ใช่ยืนปิดศิลปินแต่พอเปิดตัวมาแล้วแบบว่าเฮ้ย เออว้าวโอเคมากดเลย
เริ่มเลย
ไปค่ะ
เนี่ยแค่แดนเซอร์ก็แข็งแรงแล้ว
ใช่
ปุ้งเนี่ย
ท่านั้นอ่ะ เนี่ยแล้วเปิดออกมาชอบมากเลย
ฟาดเนี่ยชอบอันเนี้ย
เนี่ยภาพคนแรกที่ออกมาพอออกมาเสร็จอ่ะเขาเรียกว่าแบบ feel ที่มันเก๋าอ่ะ
ใช
มันไม่ใช่เป็น feel ที่แบบว่าเหมือนทั่วๆไปแต่มัน
่
feel แบบ เฮ้ยมาดิวะ
แล้วก็เหมือน
แล้วเพื่อน
มาดิวะ
แบบเดินเดินแทรกมาแล้วก็แบบ
ก็ส่งอ่ะแบบ
เออ
โอ้
<laughs> แต่ชอบแดนเซอร์ตอนแรกมันแข็งแรงมากนะถือว่าเออใช่แล้วก็มาส่งเปิด
ตึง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 
ทุกคนบินได้
เออสุดยอดอ่ะ
โอ้โหว้าวมากอ่ะโอเคต่อเลยครับ
ต่อเลย
เนี่ยชอบตรงสไลด์เนี่ย
จริง
แล้วแบบ
โอ้โห
สะใจมาก
เนี่ยคือช่วงที่แบบว่าที่เปลี่ยน pattern แล้วแบบโพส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 อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นภาพที่แบบว่า หาว่า พอดูตั้งแต่แรกอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็เริ่มใส่เต็มแล้วนะ
ใช่แบบว่า
ใส่เต็มอ่ะ
ดูเลยว่าแรงเยอะอ่ะ
อืมเออเออใช่
เออแต่ว่าตอนแรกก็ยังสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยเอาแดนเซอร์มาทำไมแล้วแดนเซอร์ไม่ได้เต้นอะไรเลย
อ่าใช่แต่เมื่อกี้ภาพ
แต่พอเข้ามาช่วงกลางเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย
มีภาพส่งใช่ไหม
เขาแดนเซอร์มาทำไมมันทำให้เราเข้าใจมากขึ้นกว่าเก่าเนี่ยเดี๋ยว
แล้ว ศิลปินก็เหนื่อยด้วยไงก็ <laughs> ต้องเดินพักไปข้างหลังแล้วเขาก็เอามาเอออนุคิดว่า
อ๋อจะมีช่วง พักนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
เพราะว่าเขา
เอ้ย
อัดเต็มแบบใส่เต็มมาก
ใช่ต้องมีช่วงพักไม่มีช่วงพักนี่คือตาย
ใช่
ตาย 3 นาที
ทันทีเลยครับ ดูต่อเลยเอาตามเนื้อเรื่องเลยนะ เนี่ยบุ้ง
เนี่ยแล้วก็กระโดดมา
เนี่ย initial ดีมาก
เนี่ยแหละ
เออ
เนี่
ชอบแบบความ
นี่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 
เมื่อกี้มันแอบมีภาพอะแบบว่าเหมือนเขาปัดออกแล้วก็โผล่โผล่ออกมาเป็นสามคนเนี่ย
ยชอบแบบ
จริงเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วก็มาส่งเล่นภาพที่
แบบเมื่อกี้ ใช่แบบ
tutting
อ่า
เล่นเป็นภาพเล่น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 ่
ใช แล้วเขาทำชัดมากอะ
แต่ภาพเนี้ยจะเป็นการเน้นเรื่องการผ่อนแรงแต่การใช้
จริง
อืมอืมอืม
แขนช่วยนิดนึงเพื่อที่จะส่งให้เขาเรียกว่ามีแรงเก็บเหลืออยู่ด้วยอีกทีหนึ่ง
ใช่
โอเคอ่ะรอครับ
ไปค่ะต่อ
เนี่ย
อู้เก่งความร้อง
ภาพที่สังเกตไหมเมื่อกี้ move ไปด้านขวา
ลายเดียวกัน
อืม
เป็นกลุ่ม แต่พอหลังจากกลุ่มที่ move มามันทำให้เป็นวีหงายได้ไงก็ไม่รู้
อืม
อ่าใช่แบบว่าอยู่ดีเดินมาแล้วก็
ใช่
ตายใช่ไหม
ถ้ามองไม่ดีอ่ะมันจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเป็นวีหงายได้ไงอ่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้มองไม่ชัดเลยดูอีกแล้วได้ไหม
อ่ะโอเคนะครับ เราขนเนาะ
ใช่
ใช่
เนี่ยเป็นกลุ่มนะเดี๋ยวลองดู เนี่ยลองเริ่มขยายออกมา
แบบกระจายตัวออกมา
แล้วตัว center เนี่ยสวยเลยเนี่ย
โอ้โอ้โอ้เลิศเลิศ
เนี่ยชอบเนี่ย
เนี่ยแล้วก็โผล่ออกมานี่ชอบท่านี้มาก
เนี่ยฟาดมาก
โอ้ยเดี๋ยว
ชอบมากแบบว่า
คือ ภาพที่แบบ
มันดูเท่ากันอะ
กว่าแบบกวาด มาคือแบบว่า
ใช่แล้วจริงๆต้องแบบมีกล้ามเนื้อด้วยนะแบบว่าไม่ใช่แค่แบบฟาดไปเลยอย่างเงี้ยแต่แบบ
เออ
ใช่มัน
แล้วเขา
มันดู
เป็นเหมือน
ใช้แบบตั้งแต่ช่วงไหล่อะฟาด
ต้องแบบ ทำเท่ากันอะ
ใช่
ขึ้นไป
ใช
อ่ะ
ฟาดขึ้นไป่
เอาง่ายๆเลยคือ hard เนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวเรื่องการเหวี่ยงแต่มันใช้แรงหัวไหล่ในการผลัก ถ้าเรื่องเทคนิคนะ เขาใช้เรื่องผลักช่วย
ใช่
มันจะมีแรงเสริมมากขึ้นกว่าเก่า
แล้วก็มีเหมือนมีตัวด้วยแบบ up down
อืม อืมอืม
ใช่ up down up down เฮ้ยเจ๋งเจ๋งมากชอบภาพเนี่ยพอดูครั้งแรกรู้สึกเอ้ยโคตรเจ๋งเลยใช่อ่ะ
up down อย่างเงี้ย สวยมากเลยอะ
ดูต่อเลย
ต่อครับ เนี่ย
เนี่ยโอ้โห มีแอบโยก
ภาพนี้เริ่มมาเป็นวงกลมใช่วงกลมแต่ว่าชอบในการที่
วงกลม
create เขาว่าเขาเป็น pattern ที่มันเหมือนไม่เป็น pattern
อืม
เข้าใจไหม
อ่าใช่
มันดูเหมือนไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะเป็นกลุ่มหรือเป็นอะไรแต่ว่าการที่เขาเป็นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งอ่ะมันเป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งที่เราดูว่ามันไม่จำเป็นต้อง pattern ที่แบบ 100%
อ่าใช่ใช่
แต่มันเป็นกลุ่มโดยการ mix and match แล้วก็พอมันทำอ่ะมันสามารถ present ว่าเฮ้ยจากตรงนั้นเสร็จมาเป็นวงกลมมาเป็นวีหงายแบบทำได้ยังไง
อืม
จริงๆอ่ะลองดูเลยครับ
ดูต่อเลย
เนี่ยเขาแปลมาที่แบบดี
เนี่ย เริ่มมา
เนี่ยชอบท่านี้
เก๋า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 
ใช่ไหมมันเท่เนาะ
คูลมากแบบตั้งแต่เดินตบมือมาแล้วอะแล้วก็ปัดบัตรอีกอะ
ไหน 5 เป็น 8
เออเท่
เฮ้ยได้ปะเนี่ย
คือมันเป็น feel ของคน
สแว
แต่ละ
ใช
งมากเลย
คนไม่เหมือนกั่นอ่ะคือความเก่าที่เขาให้เอาต้องการแบบ character แบบ
แล้วเขาเป็นแบบฟรีสไตล์ด้วยนะแบบว่าไม่ได้ fix ทางอะแบบว่าใครจะทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วดู
เออ
ใช่
แบบดูลงตัว
เหมือนแบบ present ตัวเอง
แต่ส่ง มาดีมากเลย
ใช่มันเท่มาก
โอ้โห เนี่ยกล้ามเนื้อดีมากหยุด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 ฮึบฮะฮะ โอ้โห
เนี่ย
เก็บตึง
ใช้เท้าเก็บ beat
เก็บครบด้วยนะ
บีดเป็นตึ้ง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 แล้วก็ซอยตึ้ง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 แล้วก็โดดด้วยโอ้โหคุณพระ
ตึง
ใช่แต่แอบสังเกตแบบเขากระโดดบ่อยมากเลยนะเพลงเนี้ยแล้วแบบโอ้โห
จริงจริงเหนื่อยนะเวลา
เฮ้ย
แล้วการกระโดดคือแบบทำให้หมดแรงง่ายมากเลยนะ
กระโดดอ่ะ
ใช่และอย่างหนึ่งการเต้นบีทเพลงนี้มันตื้อตึ้งถือว่ายากนะ
ใช่
แล้วเขาทำอ่ะมันไม่ใช่เป็นการกระแทก
อืม
แต่มันเป็นการที่เหมือนว่าการใช้ rhythm beat การจังหวะกระโดดแต่ chill
อืม
rhythm beat คืออะไรกันคือการกระโดด1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 การ control แต่ไม่ใช่เวลากระโดดเสร็จกระโดดแล้วไม่คุมตัวนะมันต้องมีการคุมคอ
อืม คอนี้นะคะไม่ใช่คอนี้นะคะ
คือแกนกลางไม่ใช่คอนี้นะครับ
คาร์
โอเคไม่ใช่คอไม่ใช่คอนี้คือคอแปลว่าแกนกลางของร่างกายในการที่การคุมร่างกายในการเต้นอันนี้ศัพท์ใหม่อีกทีนึงเนาะป่าลุยเลย อันนี้ชิลหน่อยชิลชิล เหมือนพัก
แต่เท่ากันมากเลยนะ นี่ใช้เท้าอีกแล้ว
เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยผ่าฮึบ และเปลี่ยนโอ้โห
ใช่เนี่ยเหมือนที่ครูบอกว่าเวลาเขาเปลี่ยน
คือ
pattern อะมันดูแบบใช่มันดูแบบมาจากไหนไม่รู้แล้วก็มาจบเป็น
create มากอะ
pattern นี้อย่างเงี้ยแบบว่า
จริง
ใช่
แทบทุกอันเลยอะดูดี
ชอบตรงที่เป็นภาพหน้ากระดานเสร็จแล้วก็ตื้อเข้ามาไล่เวฟมาอยู่ตรงกลางพอตรงกลางเสร็จเหมือนมีภาพส่งที่อยู่ตรงกลางเสร็จแล้วมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอยู่ดีมาตรงเนี้ยแล้วกลายเป็นคนส่ง
คนหนึ่งหมุนหลังคนหนึ่งหมุนหน้า อืมใช่
แล้วเขาเรียกว่าเป็นภาพหลอกเพราะหลอกให้เราดูคนนี้เสร็จแล้วมันจะและต้องมีอะไรต่อ
อืมอันนี้เป็นฟันปลาว่าฟันปลาซ้อนๆไปเรื่อยๆซ้อน
เออ
น่า
ซ้อนซ้อน
อาจจะ
จะนะน่า
ซ้อน
ใช่
จะใช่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 เฮ้ยพี่นัทดูขาดว่ะเออเนี่ยดูเป็น
อุ้ยเท่อะ
อ่าเหมือน
แบบ
ซ้อนแล้วก็ซ้อนแล้ว
ซ้อมซ้อมซ้อม
เขาเรียก
ก็ซ้อน
ซ้อม
ว่าเป็น3-4มิติธรรมดาปกติที่เราทำ pattern อ่ะมันจะเป็นมิติเดียวคือมองเห็นด้านหน้าทีเดียวแต่บางทีเรามีภาพซ้อนอะไรเยอะขึ้นอ่ะ มันทำให้มันน่าดูแล้วมันน่าสนใจแต่ตอนนี้เราต้องดูลุ้นเลยว่าใครจะออกมาส่งหรือเล่นภาพอะไรต่อ
อืม
อืม
อ่ะลุยเลยครับ เนี่ยคนนี้ฮึบ เนี่ยส่งมาฮึบ
เนี่ย
แล้วส่งมา
หลุดเฟรมเฉย
อ่ะแล้วมีคนนี้
มีสไลด์ด้วย
เออ
โอ้เปลี่ยน pattern อีกแล้ว
เนี่ย ใช่ คือ
อ่ะอันนี้รู้ pattern แบบ V แล้วก็มี
ใช่ V แล้วข้างหน้า2คือมันเหมือนกับว่าอย่างที่บอกคือเดาทางไม่ออกว่าคุณจะเป็น pattern อะไรคือเหมือนคล้ายๆมั่วๆไป
จุด จริง ใช่ใช่เดา
เสร็จ
ใช่
ไม่ออก
แล้วก็มาเป็น pattern
แล้วก็มาเป็น pattern นี้แต่ระหว่างทางมันก็ดูแบบมันก็ดูดีอ่ะ
โอ้โห
ดูดีเออใช่มันดูดี
มันดูแบบมีที่มาที่ไปอ่ะปึ๊บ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 อย่างเงี้ย
คือชอบ choreo ที่เขาคิดท่ามาแบบว่า เขาคิดได้ไงวะ
เออ
คิดภาพที่แบบว่าเออต้องไปไงโดยที่
เนาะ create มากเลย
ไม่ให้เราเดาทางได้ว่า
อืม
อ๋อเป็น V ไงเดี๋ยวเดินมาเป็น V คว่ำ V คว่ำเสร็จมาเป็นวงกลมอะไรเงี้ย
ใช่
คือเดาทางยากมาก อ่ะต่อเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวนะจังหวะมุกมุ่งยากนะ
มองไม่ทัน
มองไม่ทันกัน
เอ้าไม่เห็นเหรอจังหวะมุกมุ่งอ่ะนิดนึงนิดนึง
ไม่เห็นกรอบกรอบกรอบ
โอ้โห
อ่า
อ๋อข้างหลัง
มุกมุ่งข้างหน้าด้วยเออ
อ๋อมองข้างหน้า
เนี่ย
เนี่ยชอบตอนแบบทุรุมขึ้นไปอ่ะ
โอ้ยเท่มาก
เนี่ย
โอ้โห
ท่าเมื่อกี้ใหญ่มากแบบว่ากว้างอ่ะแล้วก็ลงไปอีก
เท่มากเออเออเออ
ใช่คือเขาทำภาพเป็นที่แบบ
แล้วเขารู้ตัวนะเมื่อกี้อันเนี้ย
loose loose คือการปล่อยตัวให้แบบ
เออ loose
ผ่อน relax หรือว่า loose loose แปลว่าละลายละลายใช่ไหม
ละลาย loose
ละลายแบบเออ loose หรืออะไรเงี้ยเออการปล่อยตัวให้ relax สังเกตว่าพอภาพนี้เสร็จแล้วกลายเป็นมี3คนหรือ4คนที่มาเล่นเป็น center กลางโผล่ทีนึง
อืมอืมใช่ใช่ใช่
มันเป็นเขาเรียกว่าภาพที่เซอร์ไพรส์ ถามแบบว่าเอ้ย create ดีนะ
ลูกเล่นเยอะมาก
เออ
ใช่
คือแบบว่าโอ้โห ดูต่อครับน่าสนใจมาก เนี่ยเล่นฮึบฮึบเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ เมื่อกี้ มีคนสไลด์แล้วก็มีคนกระโดดมองทันไหม
ไม่ทันมันเป็นเยอะมาก
อุ้ยเมื่อกี้สวยมากเพิ่งเห็นเหมือนกัน
ตรงไหนตรงไหน
นี่
อ๋อ
อ๋อกระโดด
แบบ
อ๋อ
ฮึบ
สไลด์แล้วก็กระโดด
อ๋อ กระโดดแบบบัล ริโอ
เนี่ยเราก็ภาพบัง
เนี่ยแล้วก็โผล่มา
โอ้เนี่ย
แล้วก็หันมาส่งด้วยนะจริงๆแล้ว
แต่ ใช่ เนี่ยอยากจะบอกว่าตอนที่ศิลปินขึ้นไปเหยียบหลังอยู่ข้างบนอ่ะ ธรรมดาปกติข้างหน้าถ้าเป็นกอดกันอ่ะจะแบบว่าต้องนิ่ง
อืม
คือเพิ่มเป็นภาพส่งแต่เขาทำภาพเป็นเหมือนคือน้ำตึ้งเหมือนแบบอะไรสักอย่าง
อืมอืมอืม
ตรงกับความหมายคำว่า Wonderland
อ่า
สวนสนุกเหรอหรือว่าอะไรเงี้ย
หนูว่าเหมือนบูชายัน
คือมัน ไม่ให้บูชายัน <laughs> เหมือนขึ้นรถเหมือนแบบรถไฟเหาะอันอะไรประมาณนี้แต่เรามันก็ไม่แน่นะ
มันก็ไม่แน่ เออหรือว่าจะใช่
Wonderland ไงมันมีอะไรที่แบบว่า ต้องเซอร์ไพรส์สนุกอ่ะ
อาจจะตามคอนเซปต์ใช่ไหม
ดูต่อดูต่อ
น่าสนน่าสน เนี่ย
แต่ชอบคนข้างบนมากเลยแบบ
เนี่ย pattern ไม่เป็น pattern อ่ะ
ชิลมาก
แล้วก็ส่งมา
ก็กลายเป็น pattern อยู่นะ
เดี๋ยว
คุณตื่นเต้น คุณเล่นใหญ่
คือ มันจะถึงภาพหนึ่งที่รู้สึกชอบมากคือภาพแถวตอนอ่ะ
อ่าใช่ใช่
อ่า
ที่มันเริ่มแบบมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวดูต่อเลย
ใช่ใช่จำได้จำได้
เดี๋ยวลงเนี่ยเอ๊ะตรงเนี้ยชอบ
โอ้ยนี่อันนี้ก่อนชอบอันนี้มาก
แล้วก็มาฮึบ
ฟิลเท่มากเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้ย
อ๋อ step ขาเขาแบบ
step ขามัน
ชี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 
สังเกตอ่ะมันยากนะขาซ้ายอ่ะจะสไลด์ไปอีกขาหนึ่งจะเป็นสั่นตึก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 พร้อมเป็นแบบตึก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 ไล่อ่ะสเกลอ่ะคือถือว่ายากเลยแหละการแยกเขาเรียกว่า
เออ เออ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 
isolation หรือว่าการแยกประสาทถือว่ายากมาก
อืม
แล้วแบบว่าแต่ละคนแบบว่าโอ้โห นี่เกินครึ่งเพลงแล้วนะยังมีแรงอยู่แล้วทุกคน
ใช่ energy เหลือเฟือมาก
ใช่
ดูต่อเลยค่ะ
เนี่ยตรงนี้ผ่อนนิดนึงฮึบโอ้โห
เอฟเฟกต์กล้อง
โอ้ยคุณพระเดี๋ยว มันจะถึง
เต้นแบบเต้นกล้องแตกไปเลย
บ้าพลังมากสุดยอด
โอ้ ขนลุกอ่ะ
สั่น
อย่างที่ แฟนๆบอกเลยว่าอยากให้ดูวงนี้เพราะวงเนี้ยเต้น
แข็งแรงมาก
สุดยอดจริงครับ 5 6 5 6 7 8เยี่ยม
ใช่ เชื่อแล้วค่ะ
เยี่ยม
จริงๆดูต่อเลย นี่ผ่อนทึบ
ชอบที่
เนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
โอ้ my
ดู เห็นไหม
ข้างหลังโผล่มา
god
จับโผล่มาจับเราดึงแบบฮึบเหมือนแบบฟิลที่มันโหดอ่ะ
ดึงแบบ เออเออ
แล้วแบบเห็นทุกคนอะเป็นภาพแบบตั้ง 8 คนอะ
เออเออเป็นภาพเปิดเนาะ
หนู
เอ้ยแปดคนแปดคนแหละ
อันนี้แค่เป็น practice แต่ถ้าเป็น MV ที่หรือว่าเป็นคอนเสิร์ต
ใช่
คอนเสิร์ตอะ
มันจะไม่ว้าวแบบโคตรๆเลยเหรอ
ต้องมันมากแน่เลยอะถ้าเป็นเวอร์ชันคอนเสิร์ตอะ
สงสัยนั่งดูแล้วกรี๊ดแตกเลยอ่ะ
ห้องก็น่าจะกว้างกว่านี้น่าจะบ้าพลังกว่านี้แน่เลยอะ
ใช่แบบ
โอ้โห
อันนี้ขนาดห้องแคบนะเนี่ย
ถ้าเต้นคิดดู เวทีกว้างขนาดเนี้ยโหคงเต้นใหญ่กว่าเวที
เออ
อ่ะต่อเลยครับ โอ้ยเนี่ยแล้วภาพออกน่ะ
โอ้ โผล่มาแบบ
เดี๋ยวนะ คือภาพเนี่ยเป็นเหมือนเป็น section ที่รู้สึกว่าเป็นการที่ผ่อน
อืม
relax ให้ศิลปินได้พัก
ให้สูดอากาศก่อนก่อนที่จะพีคต่อไป
ใช่เพราะหลังจากที่มีแดนเซอร์มาช่วยตึ้งตึ้งเล่นคนหนึ่งที่เหลือเดินออกไปอยู่ข้างหลัง เพื่อเป็นการที่เขาเรียกผ่อนแล้วเพื่อที่แบบว่าจะได้ส่งอีกทีหนึ่ง
อืม อ่าใช่ใช่หายใจ
คือแบบว่า
ให้หายใจก่อน
ขอเถอะให้เราได้หายใจบ้าง <laughs> แค่ตอนนี้รู้สึกแบบ
เหมือนเราเต้นไปกับเขาด้วยแหละเต้น
เออ
เออ
มาก
จริงๆ โอ้โหสุดยอด
อุ๊ย แต่เขาใช้ผมมีประโยชน์มากอะเขาก็แบบ
เนาะเนาะ
ใช่ไง
ฟาดฟาดอย่างเงี้ยแบบ
เนาะ
ฟาด
เออเออ
ใช่เน้นแบบใช้หัวเหมือนแบบเพิ่มให้มันดูแรงขึ้นอ่ะ
ใช่ ใช้หัวกระแทกมันจะดูใหญ่ขึ้นแรงขึ้น
เฮ้ยแต่เขาก็ไม่ห่วงหล่อเลยนะ ไม่ห่วงแบบว่าเฮ้ยจะไม่หล่อเดี๋ยวผมเป็นทรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างแบบ
ใช่
เยี่ยมมากอ่ะ อ่ะ เนี่ยตั้งแต่เนี้ยไปนะ
โห
โอ้
สุดมากเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลยคือสั่นแบบ
จริงๆมันยากมากเลยนะ
เนี่ยคือแบบ
มันใช้แรงเยอะมากๆอ่ะ
เยอะขนาดเราใช้นิดเดียวเรายังปวดหัวเลยแบบ
ใช่
คือแบบเขาเต้นมาเกินครึ่งเพลงแล้วแล้วเขาต้องมา
เนี่ยเออ
แล้วยังจะมีแรงส่งอีก
ทำอันนี้ต่ออ่ะ
โอ้
ทำได้ไงอ่ะ
โอ้ย
เออ
เดี๋ยวขาดตอน
ไปเฮ้ยเนี่ย
อันนี้ใช้แรง
สะใจมาก
ยัง
นี่พอหน่อยพอโอ้
ยังคุมลายได้
โห อันเนี้ยทุกคนลายเหมือนหมดเลยนะ
ใช่เขาแบบ เต้นแรงแล้วก็ยังคุมลาย
เขา
เขา
ได้
ไม่ได้หมุน
เรียกว่า
แต่ว่า
ธรรมดาด้วยนะ
เป็นลายตรงแต่เต้นเน้นที่ใช้มือกับขาการเนี่ยแต่ว่ากรูปไม่ได้เยอะมากแต่ว่าตรงเนี้ยเหมือนเป็นผ่อนแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยแต่ตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้แรงนะ
อ่า
เนาะ
ปุ้งอุ้งอุ้ง
อืมโอ้ใช่ใช่
รู้เลยว่าแบบใส่แรงแบบ
อุ้ง คือใส่อ่ะแต่ว่ามันอาจจะมีการพักเกี่ยวเรื่อง
สะใจมาก
center ตัวแค่นิดเดียว
ใช่ใช่ใช่
ดูต่อครับเนี่ยตั้งแต่เนี่ย
เนี่ย
โอ้โห
ป๊อปจนหมวกจะหลุด
เดี๋ยว
ตื้อดื้อตื้อดื้อ
คือคนนึงออกเสร็จแล้วหมุนออกมาอีกทีนึง เห็นป่ะเมื่อกี้
อืม
เดี๋ยวนะ
สะใจอ่ะ
เนาะ
ดูนะตัวคนเนี้ยคนเสื้อดำเนี่ย
อืม
ฮึบ ทีบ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 ฮึบหมุนเธอมาเปลี่ยน
อุ้ย
pattern
เนี่ยดู
แล้วเน้นสองคน เดี๋ยว
เนี่ยแล้วดูขาเขาดิ
ใช
ภาพห่ลอก
ท่านี้ยากมากเลยนะ
ภาพหลอกสองคนนี้เล่นหลอก เสื้อเขียวกับเสื้อดำเนี่ยสองคนเล่นหลอกพอเล่นหลอกแล้วมีคนเสื้อเขียวกับเสื้อดำเนี่ยคือเป็นตัวหลอกหลอกให้มันให้อีกคนหนึ่งเข้าไปอยู่ข้างหลังเสร็จ
เหมือน
อืม
พออยู่ข้างหลังเสร็จแล้วเล่นภาพที่หลอกแล้วก็มีคนกลางออกมา
อืม
เฮ้ย
อาจจะแบบจากมุมนี้มามุมนี้
เนี่ยเดี๋ยวดูทีนะ ใช่เนี่ยเดี๋ยวดูนะอีกรอบหนึ่ง เนี่ยฮึบคนออกไปซ้อนหลังละเริ่มเหวี่ยงฮึบหลอกออกมาแล้วเล่นภาพนี้ต่อโอ้ยดึงมาอีกโอ้ย
อ๋อ อ๋อ
สุดมากจริง
ใครเป็นคนคิดวะ
ครูบ้าไปแล้ว
แต่เขาสุดจริงๆนะแบบสุดมากอะ
โอ้ มันเป็นคอมโบที่ต่อออกมาตรงนี้ต่อออกมาอีกคือแบบว่ามันดันออกมาที่แบบว่า
อืมอืมใช่ใช่ใช่
สมแล้วว่าจะจบแล้วเนี่ยจุดพีคเลย
เออพีคมากอ่ะ
คืออันนี้จุดพีคหนึ่งไม่พอหลอกสองสองสามออกมาสี่เต้นดันอีก
ใช่แล้วมันดูแบบต่อเนื่องต่อเนื่องตลอดแบบอยากดูต่อแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหดู
ดูต่อดูต่อดูต่อ
เนี่ยบุ้งบุ้งใส่ละ ตุ้ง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  บู ปุ๊บ
โ
โอ้โห
เชื่อเลยว่าเขายังมีแรงอยู่แบบไม่งั้นขาลอยแน่ๆแบบว่าทำท่าเมื่อกี้ไม่ได้
อ่อนไปเลยเมื่อกี้
ใช่
ใช่ไหมคืออันนี้ปิดยังปิดแล้วเนาะ
ปิดแล้วค่ะ
ปิดแล้วเนาะไอ้ตรง stop โอเค
ปิด แล้ว
คือเชื่อแล้วว่าแฟนคลับที่บอกว่าอยากให้เราดูอะ
ใช่
คือดูแล้วมันสุดจริงๆแล้วแบบว่ามันบีบหัวใจทุกอย่างกล้ามเนื้อจริงๆเลย
ชอบมากแรงจริง
อ่ะ5 6 7 8เยี่ยมจริงๆ คือแบบว่าโหสุดจริงครับ ขอบคุณแฟนคลับมากที่ทำให้เราได้ดู
ใช่
A T A T A T คือบอกได้เลยว่าศิลปินวงนี้น่าติดตามมาก เพื่อนๆลองไปติดตามดูนะ และอาจจะรู้ว่าคุณจะหลงเสน่ห์กับการที่ศิลปินและการทำ pattern และการ choreo การออกแบบท่าเต้นคือความสามารถของศิลปินคือโหสุดยอด ไม่ว่าการเต้น acting เรื่องการร้องทุกสิ่งทุกอย่าง perfect สุดๆเลยจริงๆโอเค
ชอบมากมาก
ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
และกด subscribe ที่ช่อง
Kru Boss Channel แล้วอ่ะแล้วอย่าลืม
เพจ Facebook ค่ะชื่อว่า
ครับ
Kru Boss Channel แล้วก็ Twitter Kru Boss Channel เหมือนกัน
แฮชแท็ก
ใช่ค่ะ เราจะมี2แฮชแท็กก็คือ นักเต้น Reaction
นักเต้น Reaction กับ Kru Boss Channel
ถูกต้องค่ะ
โอเค แล้วเจอกันที่เทปหน้าเฮ้ยไม่เทปหน้าดิ
โอ้ยเก่ามาก
อะไร เจอกันที่
คลิปหน้า
คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย